สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eat and Burn วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ เราจะไปทานบุฟเฟ่ต์หม่าล่าสายพานเจ้าแรกในไทยนะคะ นั่นก็คือสุกี้จินดาค่ะ เรามาทานบุฟเฟ่ต์สุกี้จินดาที่สาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดงค่ะ ราคาบุฟเฟ่ต์นะคะจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด บาทเน็ตค่ะ ราคานี้รวมเครื่องดื่มแบบกดแล้วนะคะ เวลาในการทาน หนึ่งร้อย นาทีค่ะ มาดูโซนน้ำจิ้มกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มที่เราสามารถปรุงเองได้ตามใจชอบนะคะ พริกสดปั่น ผงหม่าล่า ซอสเห็ด ซีอิ๊วขาว พริกผัด กระเทียม ซอสถั่วปั่น พริกป่น ซอสเปรี้ยว น้ำตาล ผักชี น้ำมะนาว งาขาว ต้นหอม ผงชูรส เกลือ ส่วนที่ใส่ขวดอยู่นะคะ ก็จะเป็นซอสหอยนางรม น้ำจิ้มสุกี้ และก็น้ำมันงาค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสูตรของทางร้านนะคะ เขาก็จะใส่ถ้วยไว้ให้แบบนี้ค่ะ น้ำซุปที่เราสั่งมานะคะ เราสั่งมาเป็นซุปหม่าล่าเผ็ดลิ้นชากับซุปกระดูกหมูค่ะ นี่นะคะเป็นน้ำจิ้มที่เราปรุงเองค่ะ ต่อมามาดูรายอาหารบนสายพานกันค่ะ สาหร่ายวากาเมะ ไข่นกกระทา เส้นบุก หมั่นโถทอด เต้าหู้ทอด ฟองเต้าหู้ก้อน เผือก ฟองเต้าหู้ข้าวโพด ฟองเต้าหู้ปลาม้วน ฟองเต้าหู้ม้วนทอด ปลาแผ่นเกาหลี กุนเชียง ลูกชิ้นแคะ เต้าหู้ชีส ทูโทนไข่ปลา เบคอนพันไส้กรอก ปลาม้วนไข่เค็ม ปลาม้วนชีส ลูกชิ้นผัก ปูอัด สาหร่ายทรงเครื่อง เต้าหู้ไข่ ไส้กรอกชีส ยำเส้นหนึบ เต้าหู้ขาว เกี๊ยวซ่าหมู ปลาแผ่นเกาหลี เลือดไก่ หัวใจไก่ ไส้หมู กุ้งสด หมึกกรอบ หนังหมู แมงกะพรุน สไบนาง ไก่หมักงา หมูหมักนุ่ม หมูสามชั้นสไลด์ หมูไม้ไผ่ สันคอวัว เนื้อโคขุน เสือร้องไห้ สันคอหมูสไลด์ หอยแมลงภู่ บะหมี่หยกสด ไส้เป็ด หมูเด้งชีส ปลาดอลลี่ ปลาหมึกยัดไส้ บะหมี่สำเร็จรูป ผักกาดขาว ปวยเล้ง เบบี้ฮ่องเต้ ผักบุ้ง กะหล่ำปลี บรอกโคลี กระเจี๊ยบ ฟักทอง ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพด เห็ดเข็มทอง เห็ดชิเมจิขาว เห็ดออรินจิ เห็ดหูหนู เส้นดำ วุ้นเส้น เส้นบุบ เส้นมัน ไข่ไก่ รากบัว มันฝรั่ง โอซุน และสาหร่ายผูกโบค่ะ ที่เราเลือกมานะคะจะเป็นเนื้อวัวสไลด์นะคะ โคขุน แล้วก็เสือร้องไห้ออสค่ะ นี้จะเป็นกุ้งสดนะคะ ตัวใหญ่แล้วก็สดมากค่ะ หมูสามชั้นสไลด์ หมูสับหน้ากุ้ง ปลาหมึกยัดไส้ หมูเด้งชีส ไส้เป็ด สันคอหมูสไลด์ มาดูโซนเครื่องดื่มกันค่ะ อันนี้จะไม่ได้รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ค่ะ สามารถเลือกกดได้ตามใจชอบค่ะ มีเก๊กฮวย น้ำเปล่า น้ำพันช์ น้ำส้มไต้หวัน น้ำอัดลม แก้วที่ใช้นะคะจะเป็นแก้วใสค่ะ ส่วนของหวานนะคะก็จะมีถั่วแดง ฟักทอง ลูกชิด เฉาก๊วย ขนมปัง และน้ำกะทิเคี่ยวค่ะ ผลไม้ก็จะเป็นแตงโมนะคะ ไอศกรีมนะคะที่นี่จะมีให้เลือกทั้งหมดสี่รสชาติด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีโคนให้แบบนี้ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยขนมหวานก่อนกลับค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ